อันนี้ก็จะเป็นพวกไผ่ซางหม่นเนาะ ไผ่ซางหม่นอันนี้กอนี้อายุสามปีนะครับเนี่ยที่ปลูกไว้ที่บ้านให้กับพี่ๆเขาดูเนาะ อ่านี่ปลูกปลูกไม่เยอะเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับเนี่ยปลูกเป็นสวนให้พี่ๆเขาศึกษามาศึกษาดูงานอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเราอ่าอันนี้เป็นของหน่อปีที่ปีปีปีที่สองผมเอาไว้แค่ลำเดียวนะแล้วอีกปีหนึ่งนี่ผมก็เอาไว้แค่สองลำพอละ เพื่อให้เขาสร้างกอแล้วแต่ว่าปีที่สามนี้ผมจะเอาไว้ประมาณอย่างน้อยๆประมาณสักเจ็ดลำ จากจากกอแม่ที่สองลำนี้นะครับ เขาจะมีหน่อประมาณสักเจ็ดลำโดยการที่ว่าหน่อรุ่นแรกออกมาก่อนประมาณสักสี่ห้าหน่อเนี่ยแหละครับผม อ่าอย่างน้อยๆก็ต้องกอปีนี้นะปีนี้กอนี้ก็จะมีหน่อที่ขึ้นมาใหม่นะ อย่างน้อยๆก็ต้องแปดลำอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะเอาไว้ที่จริงเราสามารถเอาไว้ได้ถึงถึงหกหน่อนะแต่ว่าไอ้แม่พันธุ์เขายังไม่แข็งแรงพอ นี่นะครับ แม่พันธุ์เขายังไม่แข็งแรงพอผมจะเอาไว้กอหนึ่งแค่สี่ลำเพราะว่าไผ่กอหนึ่งเนี้ยไผ่ไผ่ต้นแม่ลำเดียวเลยนะ เขาสามารถให้หน่อถึงหกหน่อเลยนะให้ให้ออกถึงสามรุ่นเลย นะครับรุ่นเนี้ยเดือนเนี้ยไอ้เพิ่งเพิ่งออกหน่อรุ่นแรกเขาจะมีรุ่นสองแล้วรุ่นสามแต่ว่ารุ่นสองรุ่นสามเนี้ย เราต้องพ่นน้ำยากันเชื้อรานะ ถ้าไม่งั้นหน่อรุ่นสองรุ่นสามเขาจะเน่าอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นหน่อประมาณนี้ครับอันนี้มีแค่เนี่ยลำสองลำ นี่ให้พี่ๆเขาดูเนาะ หนึ่งเราก็ต้องดูวิเคราะห์เรื่องของอาหารด้วยอย่างเงี้ยนะ อันนี้เขาเพิ่งเพิ่งแตกนะครับนี่ นี่หน่อชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่ อันนี้เป็นชั้นแรกนะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม อ่าแล้วจริงๆอันนี้นี่ก็จะเป็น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 สามชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเดี๋ยวเขาจะโผล่มาอีกอันหนึ่ง กอเนี้ยลำเดียวเนี้ยมันสามารถให้หน่อได้ถึงหกหน่อนะ ตัวนี้เนาะที่พี่เขาเรียกว่าเออเราต้องใส่ปุ๋ย ให้อาหารเขากินเนาะถ้าเราไม่ให้อาหารเขาเลยเนี่ยไม่พ่นน้ำยากันเชื้อราให้เขาด้วยอย่างเงี้ย เพราะว่าการผลตอบแทนมันจะไม่ค่อยจะเยอะ เนี่ยลำเล็กๆผมก็สางออกเนี่ยผมก็สางออกออกออกมาเกือบหมดเลยเนาะ นี่ครับผม เอ๊ะทำไมปลูกไผ่ยังไงทำให้มัน ได้ผลตอบแทนที่ว่าคุ้มค่าอย่างเงี้ยนะ อ่ามันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะว่ากอหนึ่งเนี่ยเราเอาไว้สักสิบลำก็ได้สบายๆครับผมไม่มันไม่ใช่ปัญหานะ อันนี้ลำหนึ่งนี่กออันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเนี้ยแต่ว่าเราต้องต้องช่วยเขาให้อาหารเขาเสริมเขาด้วยเนาะ อ่าช่วงนี้เราจะใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละหนึ่งรอบ ช่วงนี้นะครับเพราะไผ่เขาจะโตขึ้นทุกวันนะ เขาจะสร้างลำนี้ก่อนเสร็จแล้วเขาถ้าถ้าอันนี้ลำแม่เขามีอาหารอยู่บริเวณแค่ไม่เกินสามเมตรอะเราต้องให้อาหารเสริมช่วยเขาด้วยอย่างเงี้ยเนาะ เราให้เขาปล่อยตามยถากรรมเราก็ได้แค่ลำสองลำอย่างเงี้ยครับผม พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะมาดูเอ๊ะทำไม อ่าไอ้ทำยังไงจะให้ได้หน่อเยอะๆอย่างเงี้ยอ่าสำคัญถ้าเราไม่ตัดหน่อรุ่นแรกหน่อรุ่นแรกเขาก็จะใหญ่นะ หน่อรุ่นสองรุ่นสามเขาก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆแต่ว่าปีที่ปีที่สี่ที่ห้าเนี่ย ไม้ไผ่นี้ปลูกไว้ประมาณสักสี่ปีห้าปีมันถึงจะตัดลำขายเป็นเรื่องเป็นราวได้เนาะแต่ว่าก็ปีที่สามเนี่ยเราเราเราจะเราจะตัดไม้ของหน่อถ้าเป็นเป็นไม้งานทั่วไปเราจะใช้ไม้อ่อนก็ตัดได้เลย อย่างถ้าเราจะตัดก็ตัดปีหน้าก็ปีนี้ก็ตัดนี่ออกนะ ผมก็จะทิ้งหน่อพวกนี้ไว้อย่างเงี้ย แต่ปีนี้ก็ตัดอันนี้ได้ละ แต่ว่าต้องต้องรอรอให้เขา ออกแก่นิดหนึ่งเงี้ยในการที่เราใช้ไม้ไม่แก่มากเกินไปถ้าเป็นงานโครงสร้างเนี่ยเราจะเอาทิ้งไว้ประมาณสักสามปีสี่ปี ไม้สามสี่ปีเรานับจากหน่อเนี่ยแหละครับเนี่ย อ่าอันนี้หน่อแค่ได้แค่ยังไม่ถึงเดือนนะเนี่ยเรานับอายุจากตรงนี้ไปเนาะสามปีขึ้นไปงานโครงสร้าง พวกงานเครื่องเรือนก็ประมาณปีกว่าสองปีก็ใช้งานได้แล้วครับผม นะครับกับการที่ว่าเราจะคัดไม้เอาไว้ปลูกเนาะพวกไผ่ซางหม่นนี่นะครับผม